สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะดูดวงกับหมอซีนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเรามาเล่น Pick A Deck กันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามา2คลิปแล้วนะวันนี้มาดึกนิดนึงนะคะที่ถ้าจะอัพนี่น่าจะดึกนิดนึงนะคะโอเคเนาะก็วันนี้เรามา topic ที่ว่า Pick A Deck เขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะฟังออกไหมเนี่ยเขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะก็ซีมี3 deck ให้เลือกเหมือนเดิมนะคะมี deck ที่1 deck ที่2แล้วก็ deck ที่3นะคะหลับตาลงนะคะทุกคนแล้วก็นึกถึงคำถามนึกถึงหัวข้อ topic นะคะนึกถึงคนคนนั้นคนที่เป็นประเด็นของกับเรานะคะคู่กรณีของเรานะคะนึกถึงหน้าของเขาไว้นะคะเพ่งไปหาเขาเลยเพ่งชื่อเพ่งหน้าเขาเลยนะคะอะไรก็ได้ที่แบบเพ่งแล้วมันแบบถึงเขาอะนึกให้ถึงหน้าของเขาเลยนะคะแล้วก็ลืมตาขึ้นมาเลือกกองที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาเราเพียง1กองนะคะแล้วก็ การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะก็อาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะคะพลังงานสลับฝ่ายกันได้เช่นกันนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะคะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวกับซีนะคะก็ ID LINE ตรงนี้เลยค่ะเช่นเคยเนาะก็โอเคนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าดูดวงส่วนตัวมันจะแม่นกว่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นดวงเราคนเดียวนะคะอันนี้อาจจะแบบ ตรงบ้างนิดหน่อยหรือว่าไม่ตรงเลยหรืออาจจะตรงแบบโอ้ my เจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะทุกคนโอเคค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีที่ดูไพ่กองที่1นะคะเป็นกองนี้เลยนะคะ Movie Tarot นะคะก็การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะทุกคนโอเคนะคะมา แล้วก็ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว add LINE มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID LINE อยู่ตรงนี้เลยนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนายกันนะคะ Pick a deck เขาอยากไม่ใช่สิ Pick a deck เขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะเรามาเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนนะคะ5ราศีเหมือนเดิมค่ะ ราศีมังกรนะคะ ธาตุดินมังกรธาตุดินนะคะมังกรธาตุดิน แล้วก็ราศีกันธาตุดินนะคะโอ้ธาตุดินเยอะนะวันนี้ แล้วก็ Cancer นะคะราศีมีนเอ้ยไม่ใช่ราศีมีนราศีกรกฎค่ะธาตุน้ำพูดผิดขออภัยนะคะธาตุแอร์ทั้งหมดนะธาตุแอร์ทั้งหมดธาตุลมทั้งหมดนะคะก็จะมีเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ธาตุดินทั้งหมดนะคะเห็นไหมดินมาแรงนะเนี่ยวันเนี้ยดินก็จะมีพฤษภกันมังกรนะคะเลขที่เกี่ยวข้องเลขวันเกิดเดือนเกิดหรือเลขที่ชอบของเราหรือเขานะคะมีเลขดังต่อไปนี้ค่ะมีเลข4เลข6เลข10เลข25และเลข26นะคะ ไป เราไปลุยกันต่อนะคะ มา ไหนดูซิ มาเรามาดูกันนะคะว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมตาม topic เลยนะคะวันนี้เป็นไพ่ Movie Tarot นะคะกองที่1เรามาดูกันนะคะว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมไพ่ไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวนี้ สำหรับนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะมีช่วงหนึ่งแบบเห่อมากไม่ใช่ตอนนี้สิกำลังจะปลดล็อก skin ทองแล้วนะไพ่โลก skin ทองแล้วนะร้อยสำรับอะไรเงี้ย โอเคค่ะ มาดูซิว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ เขาหึงหวงเราบ้างไหม คนที่เราถามถึงนะคะ กองที่1เขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ Six of Wands นะคะ Six of Wands Queen of Coin นะคะ Four of Swords นะคะ <laughs> โอเค จับพลังงานได้แล้ว เขาหึงหวงเราบ้างไหม Seven of Coin นะคะ Ten of Wands โอ้ย ขออนุญาตขำนะคะ โอเคค่ะ กองที่1ถามว่าคนที่เราถามถึงนะ เขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาซีต้องบอกเลยนะว่าเขาหึงเราค่ะ หึงเราแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่เราอาจจะแบบ เอ๊ะ หมอซีเขาหึงเราตรงไหน เขานิ่งขนาดนี้ ใช่ค่ะ เขานิ่งนั่นแหละ ยิ่งนิ่งเท่าไหร่ ยิ่งหึงเท่านั้น ถ้าเราไปทำอะไรที่ทำให้เขาแบบ เอ้ย รู้สึกหึง รู้สึกแบบหวงอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราสังเกตได้เลยว่าเขาจะดูนิ่งๆ ดูเงียบๆ ดูแบบเก็บอาการ ดูหน้าตาแบบ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบบางคนที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะดูแบบหน้าตานิ่งๆ แต่ถ้าแบบคุยกันทางสื่อโซเชียลอะไรเงี้ย เขาจะเงียบๆ ตอบเย็นชา ตอบแบบเฉยๆ ตอบช้าอะไรเงี้ย เราลองสังเกตดูนะ เราลองสังเกตดูนะคะ เขาหึงนะ คนที่เลือกกองที่1 คนที่คุณถามถึงอ่ะ เขาหึงเราแน่นอน แต่ว่าเขาเป็นคนที่เวลาหึงหรืออะไรเงี้ย เขาจะไม่พูด เขาจะเก็บเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็จะแบบ เวลาเราแบบสงสัยว่าแบบ เอ๊ะ เขาเป็นอะไรเงี้ย คืออารมณ์ถ้านางพูดได้นางคงบอกว่า คิดเองสิทำอะไรไว้น่ะ คิดเองดิ อะไรเงี้ย แบบ ทำให้หึง ทำให้หวงอะไรเงี้ย ต้องคิดเองนะ ต้องรู้ตัวเองนะว่าทำอะไรให้หึง ให้หวงอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์นางจะเป็นแบบ คิดมาก คิดเยอะ หึง อยู่กับตัวเองคนเดียว แต่ไม่พูดอะไรเงี้ย เก็บอาการสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ อารมณ์นางแบบประมาณนั้นนะคะ โอเค สรุปคือกองที่1เขาหึงหวงเราแน่นอนนะคะ แต่เขาจะเป็นหึงเงียบ หึงแล้วเก็บไว้คนเดียวนะคะ โอเค เรามาพิเศษกันนะคะ ว่าถ้าเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะคะ รู้สึกว่าทุกคนจะแบบ request กับคำของซีมากเลยอะ ถ้าเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรคะ เอาสัก5คำนะคะ ถ้าเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไร You are the first person I want to see before I go to bed คือเราอะเป็นคนสุดท้ายที่เขาแบบอยากจะ เป็นคนแรกอะ เอ้ย ไม่ใช่สิ อยากจะเป็นอะไรนะ You are the first person เราอะเป็นคนแรกเลยที่เขาอยากจะเจอก่อนที่จะนอนอะนะคะ ก่อนที่ขึ้นเตียงขึ้นนอนอะไรอย่างเงี้ย คุณมีค่าสำหรับฉันนะคะ คุณมีค่าสำหรับฉัน หวานแหวว แล้วอะไรอีกนะ I miss you ฉันคิดถึงเธอนะคะ I miss you ฉันคิดถึงเธอ วาย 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 ได้คำว่าอะไรอีกจ้ะอีก2คำ ว้าย ลมแรงมาก แป๊บนึงนะคะไพ่ซีกระเด็นกระดอนมากเลยอะ <laughs> นะ อยากจูบมาแล้วแม่ <laughs> ดูทุกคนดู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 ดิจูบสักแมทอะไรเงี้ย <laughs> กล้องถึงขั้นเบลอเลยจ้ะ กล้องถึงขั้นเบลอเลยนะจ๊ะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ Don't forget me อย่าลืมฉันนะคะ โอเค อันนี้คือคำที่เขาอยากจะบอกเรานะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัว add LINE มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้นะคะ ก็วันนี้นะคะซีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เป็นกองสำรับนี้เลย เป็นกองนี้นะคะ หลังแดงเนาะ เมื่อก่อนใช้บ่อยมาก แล้วก็น้องสวยมากนะคะ ชอบลายเส้นมากอะไรเงี้ยนะคะ ก็การอ่านของซีนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้ อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline อะไรเงี้ยนะคะ พลังงานอาจจะสลับฝ่ายกันได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของเราเองคนเดียวเนี่ย มาดูดวงกับซีได้นะคะ ID LINE อยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เรามา topic ที่ว่า Pick a Deck เขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน มาเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนเช่นเคยค่ะ 5 ราศีนะ มีราศีอะไรบ้างเอ่ย ธาตุดินทั้งหมดนะคะ พฤษภกันย์มังกร พฤษภกันย์มังกร มังกรค่ะ ธาตุดินเห็นไหม ซีบอกแล้วธาตุดินพลังงานแรงนะ วันนี้แต่กองหนึ่งละ ราศีธนูนะคะ ธาตุไฟ ลิบ้านะคะ ราศีตุลธาตุลม แล้วก็ราศีเมษธาตุไฟนะคะ โอเคนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องเลขที่เราชอบ หรือว่าเขาชอบ หรือว่าเดือนเกิดวันเกิดของเราหรือเขาอะไรเงี้ยนะคะ เลขดังต่อไปนี้นะคะ เลข1 เลข7 เลข9 เลข10 เลข26 ค่ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาหึงหวงเราบ้างไหมอ่ะ มาดูกันนะคะ ว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมเนาะนะคะ ซีเหมือนคึกอะอัดคลิปตอน 5 ทุ่มกว่าอะไรเงี้ย นะคะ โอเค เขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ มาดูกัน ว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหม เขาหึงหวงเราบ้างไหมคะ ซีขอดูหน่อยสิว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมกองที่2ที่เราทำถึงเนี้ยเขาหึงหวงเราบ้างไหม มาดูซิ มาดูกัน Hermit นะคะ Hermit อะได้ Hermit อะ มาต่อ 7 ดาบนะคะ โอเค เข้าใจละ Hermit 7 ดาบขึ้นมาคู่กันนี้ ซีแบบ บรรลุละ <laughs> แล้วก็อะไรเอ่ย Knight of Coin นะคะไพ่สวยไหมเห็นไหมซีบอกแล้วซีแบบเมื่อก่อนใช้บ่อยมากแล้วเนื้อไพ่ดีมากเลย หนาดีนะคะ เอ้ยไม่ใช่ Knight ค่ะนี่เป็น Page of Coin นะคะ Page of Pentacle นะคะวันนี้เป็น Knave นะคะไม่ใช่ Knight เนาะเป็น Page of Pentacle นั่นเอง The Emperor Emperor นะคะ Emperor ขออีกใบนึงค่ะ โอ๊ยปวดหลัง ถ้าใครติดตามซีจาก IG จะรู้เลยนะ IG ดูดวงซีนะคะจะรู้เลยว่าซีเพิ่งไปโรงพยาบาลมาเมื่อวานปวดไปคลินิกไปโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้มานะคะปวดหลังปวดคอมากนั่งดูดวงมากนะคะ <laughs> และเป็น Three of Swords นะคะโอ้โอเค นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ถามว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะซีก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาหึงเรามากหึงหวงเรามากๆไม่รู้จะพูดคำว่ามากได้ขนาดไหนมากแบบมากๆของมากๆของมากๆของมากๆๆๆๆๆอะแบบ แบบมากอะมากจริงๆซีไม่รู้จะพูดคำไหนมาพูดดีว่ามากแต่แบบบางคนแบบอาจจะแค้นเอ้ยอาจจะแค้นว่ะอาจจะแบบแว้งเอ้ยไม่ใช่แว้งภาษาไทยอาจจะค้านขึ้นมาอาจจะค้านขึ้นมาว่าเอ้ยไม่จริงหรอกหมอซีเขาจะหึงหวงเราได้ไงเขาแบบ นิ่งเงียบเลยอะไรประมาณเนี้ย ซีเขาบอกว่าเจ็บคอ ซีเขาบอกเลยนะคะว่าเขาหึงหวงเรามากอย่าเถียงซีเขาหึงหวงเราจริงๆแต่เขาไม่พูดเนี่ยเจ็ดดาบขึ้นมาเห็นไหมคะเจ็ดดาบ The Hermit ขึ้นมา Three of Swords ขึ้นมาคือเขาเป็นคนที่หึงหวงนะหึงหวงมากหึงหวงมากเลย Emperor ขึ้นมาหึงมากๆ Emperor ขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาหึงมากๆหึงมากๆแต่คือแบบเก็บอาการเก็บทรงมากๆเลยอะเขาเป็นคนรักแรงหึงแรงนะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบรักเราแล้วก็ชอบเรารู้สึกดีกับเรามากๆไม่แปลกที่เขาจะหึงหวงเรานะคะเขาหึงหวงเราจริงๆแต่เขาเป็นคนที่เวลาหึงหวงอะไรเงี้ยเขาจะเงียบเขาจะดูแบบไม่พูดไม่จาเราลองสังเกตดูเขาจะไม่พูดไม่จาเขาจะเย็นชาใส่เราหรืออาจจะในบางถ้าเกิดแบบพลิกเลยนะเขาอาจจะพูดแรงๆพูดตรงๆใส่เราเลยเราลองสังเกตดูนะคะ ประมาณนี้ถามว่าเขาหึงหวงไหมเขาหึงหวงมากแต่ไม่พูดนะคะหรืออาจจะทีแบบบางทีอาจจะแบบไม่เย็นชาไปเลยก็จะแบบพูดแรงพูดตรงไปเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคมาดูคำนะคะถ้าเขาบอกเราได้5คำเขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะคะทุกคน request มาว่าอย่าให้มีทุกคลิปเลยนะคะมาดูกันว่าถ้าเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรคะ5คำนะเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรคะว้าย แป๊บนึงนะ อ้ายแป๊บนึงนะคะ ซีกำลังจกแป๊บนึงนะซีกำลังจก รักเธอที่สุดนะ หวานมาเลยแม่รักเธอที่สุดนะ รักเธอที่สุดนะ สาธุสาธุอะไรวะงงสาธุอะไรอะเราไปพูดหรือว่าเราไปทำบุญอะไรกับเขามาเปล่าเขามาสาธุสาเถอะเนี่ย <laughs> งงมากหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นี่อาจจะแบบพอเขาบอกว่ารักเธอที่สุดนะเราอาจจะแบบพูดก็ได้นะว่าสาธุขึ้นมาเนี่ยไม่แน่ไม่แน่บางคนอาจจะที่เลือกไพ่กองเนี่ยไม่แน่นะคะสาธุรักกูจริงๆเถอะอะไรเงี้ย <laughs> ไกลมาได้แบบกลับมาได้ไหมบางคนแบบถามถึงคนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แบบเขาอาจจะแบบอยากจะบอกเราว่าแบบกลับมาได้ไหมกลับมาคบกันได้ไหมกลับมาหากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่แบบรอคนเก่านะคะเขาอยากให้เรากลับไป เขาไม่กล้ากลับมาเขาอยากให้เรากลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ I really love you ฉันรักคุณจริงๆฉันรักเธอจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อะไรอีกจ๊ะ I can't forget you เห็นไหมฉันไม่สามารถลืมเธอได้เนี่ยบางคนที่ถามคนหาคนเก่านะว่าเขาลืมเราหรือยังเขาอะไรอย่างเงี้ยยังนะจ๊ะ โอเคนี่คือคำที่เขาอยากจะบอกเรานะคะก็โอเคค่ะจบแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องซีด้วยนะคะเอ้ยทำไมซีเวลาพูด Subscribe แล้วแบบเสียงหายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ๊ะอ่านผิดปะวะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัว add LINE มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้นะคะก็วันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปนอนแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่3กองสุดท้ายนะคะเป็นหลังสีส้มๆเหลืองๆอย่างนี้เลยนะคะก็โอเคค่ะการอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะพลังงานอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะคะอาจจะมีแบบสลับฝ่ายกันได้เช่นกันนะคะถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยมาดูดวงกับซีได้นะคะ ID LINE อยู่ตรงนี่เลยนะคะทุกคนเช่นเคยนะคะมาดูดวงกับซีได้เนาะเพราะว่าเป็นดวงตัวเองคนเดียวอยู่แล้วนะคะเพราะว่าใน YouTube มันไม่มีทางแบบจะแม่นกับทุกคนหรือว่าตรงมากอะไรขนาดนั้นมาดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะโอเคเนาะแล้วก็วันนี้เรามา topic ที่ว่า Pick A Deck เขาหึงหวงเราบ้างไหมก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมเรามาเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนนะคะ ลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนเลยนะคะ มาเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนเลยนะคะ5ใบเหมือนเดิมนะคะราศีตุลธาตุลมนะคะ ราศีตุลธาตุลม และธาตุดินมาทุกกองเอิร์ธนะคะธาตุดินทั้งหมดก็จะมีพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำทั้งหมดนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะเห็นไหมกรกฎธาตุน้ำ แล้วก็อันนี้มาทุกกองเลยปะเนี่ย <laughs> มังกร ไม่ใช่มังถูกละมังกรนะคะ ธาตุดินนะคะเลขที่เกี่ยวข้องของเราหรือไม่ก็เขาเลขวันเกิดเดือนเกิดเลขที่ชอบเลขประจำตัวอะไรอย่างนี้นะคะมีเลขดังต่อไปนี้ค่ะมีเลข4เลข7เลข10เลข24และเลข26นะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมตาม topic นะคะว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมนะมาสับไพ่ก่อนนะคะว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมมาดูกันเลย ว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมเอ่ย ไพ่สำรับเนี้ยที่ได้แบบงอมาตั้งแต่แรกแล้วทุกคนดู งอก็งง ได้มาตั้งแต่ตอนได้มาเลย นะคะ ซีชอบเวลาเสียงสับไพ่มากเลยอะกรอบมาก น่าอร่อย บางคนคิดอะเอ้ยซีโรคจิตแล้วเว้ยอะไรเงี้ย เขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ มาดูกันว่าเขาคนที่เลือกกองที่3นะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ เขาหึงหวงเราบ้างไหม Six of Pentacles นะคะ Three of Cups นะคะ Six of Pentacles นะคะ7ไม้แล้วก็3ถ้วย นะ แป๊บนึงนะจ๊ะ โอเค The Sun นะคะ ตอนแรกคือจะออกแต่แรกแล้ว The Sun ว้ากระเด็นออกมาเลย Queen of Wands Six of Swords กองที่3ถามว่าเขาหึงหวงเราบ้างไหมซีจะบอกว่าเขาก็มีแอบหึงหวงเราบ้างเล็กน้อยนะคะไม่ได้หึงหวงมากเหมือนกองที่1กับกองที่2นะเขามีความหึงหวงเราค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะมันไม่ได้แบบเป็นความรู้สึกที่แบบหึงหวงมากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขาเป็นคนที่เราทำถึงนะเขาเป็นคนที่มีเหตุผลมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงแม้ว่าในบางครั้งเขาจะมีมุมเด็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเขาก็แบบเป็นคนที่แบบ ถ้าไม่ใช่เรื่องแบบร้ายแรงน่าหึงหวงอะไรมากมายขนาดนั้นเขาก็จะแบบเฉยๆนะเขาก็แบบไว้ใจเราอะเขาก็มีความไว้ใจเราอยู่แล้วเขาก็คิดด้วยนะว่าเราแบบรักเขามากๆเราคงแบบไม่ไปหากับคนอื่นหรอกเราคงแบบไม่ทิ้งเขาไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้วยอะไรเงี้ยว่า เขาเลือกคนไม่ผิดนะ แล้วก็เขาคิดว่าเราอาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้อะไรเงี้ยเขาเลยแบบมีความไว้ใจเราไม่ได้แบบหึงหวงเรามากมายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนกับว่าเขาแบบเขารักและเข้าใจเรามากกว่าไม่ใช่แบบ เอะอะก็จะหึงหวงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แนวนั้นนะคะคนเนี้ยจะไม่ใช่แนวนั้นนะคะโอเคประมาณนี้นะคะไม่ได้หึงหวงเราขนาดนั้นนะเพราะว่าเขารักและเข้าใจเราอะไรเงี้ย มีเหตุผลมากพออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันแบบหนักมากๆแบบเห็นกับจะๆนี่คือเขาหึงหวงมากนะถ้าแบบเห็นกะๆเลยแบบเราไปเดินกับผู้ชายไปเดินกับผู้หญิงอะไรเงี้ยที่แบบ ไม่ใช่เพื่อนอะไรเงี้ยคือเขาก็แบบแบบหรือว่าเขาไม่รู้จักคนนั้นอะไรเงี้ยเขาก็แบบ หึงหวงมากอยู่นะอะไรเงี้ยนะคะ โอเคมาการคำซีเหมือนเดิมนะคะมาดูกันว่า5คำนะคะถ้าเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะซีมี plan จะซื้ออันนี้มาทำใหม่นะหาคำใหม่ๆอยู่นะคะ5คำนะ ได้คำว่าอะไรบ้างคะ5คำ I want to be with you ฉันอยากอยู่กับคุณฉันอยากอยู่กับเธอนะคะ และอะไรอีกจ๊ะ กระเด็นออกมาเลย โคตรจะรักนะคะแหวหวานเหลือเกินหวานเหลือเกิน หวานเหลือเกินแม่ ปากหวานหรอกคุณ ไอ้อ้วนนะคะเขาว่าเราเป็นไอ้อ้วนไอ้เต้าอะไรเงี้ยไอ้อ้วนอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> โอเค2ใบค่ะ รักนะคะคนดี คลิปที่แล้วที่ซีเพิ่งทำไปก็มีคำว่ารักนะคะคนดีนะ แต่ไม่รู้กองไหนจะไม่ได้แล้วนะคะ รักนะคะคนดี เขารักเราจริงๆด้วยเห็นไหม รักและเข้าใจเราสุดๆเลยอะ อย่าหายไป มีความอย่าหายไปนะคะ โอเค นี่คือคำที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ ก็จบแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้นะคะ ก็วันนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย